สวัสดีค่ะ Angryyyslipper นะคะ วันนี้เรามาเล่น game strange toilet กัน เออฮะอันเนี้ยเรื่องย่อของเขาก็คือที่แถวบ้าน อ้าว ไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้ <laughs> ก็คือที่แถวบ้านมีฆาตกรเดินอยู่แถวๆบ้านเราเอง เออ แล้วเราก็เจอกับเรื่องแปลกๆในตอนกลางคืน อุ๊ย ว่าแต่ปุ่มบังคับนี่ปุ่มปุ่มไหนบ้างเนี่ย โอเค อ่ะ อุ๊ย อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ โอ้โถส้วม ไหนเรากดอะไรได้บ้างไหมเนี่ย อันนี้เราเปิดอะไรมันไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย หรือว่าเราทำได้แต่กับ หรือว่าเราทำได้แต่กับเอเอ้า
Nathan, why so long?
เอ้า
I just had to shit, okay?
อ๋อ เราออกมา
I hope you didn't clog the toilet.
นาธานทำไมนาน จัง
No, I didn't.
อ๋อ เราเข้า ห้องน้ำไปนาน
Who do you think I am?
Okay, you know what? Turn on the T V or we'll miss Uber News.
อ่า ให้เปิดทีวี ไม่งั้นเราจะ
Of course.
เราจะพลาดข่าว Uber นี่
Good day to everyone and welcome back to Uber News.
สวัสดีทุก คน มาพบกับ Uber News อ๋อ อ่าฮะ ข่าวเย็นวันนี้ ขอเชิญพบกับ Uber News โอ้ยเหี้ยยาวจัง
In today's news,
อ่า โอ เค
inflation in our country is rising.
เงิน เฟ้อเพิ่ม
There are rumors that one dollar will be worth three.
หนึ่ง หนึ่งดอลลาร์
People don't have good opinion on it and they are saying that it will make living harder and increasing prices is not a good idea.
จะเพิ่มขึ้นสาม เท่าเอ่อ อ่าโอเค อ่ะ
There are also rumors that this change will only be temporary or not even gonna happen.
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
In the local news, a new restaurant has been opened called Daddy's Meat.
อ่าฮะ โอ้ มีภัตตาคาร เปิดใหม่ชื่อ Daddy Meat อ
Clients that ate food already in there are saying that meat served there, especially steaks, are really well cooked and fresh.
ู้
And our biggest news of the day.
เออ
Two days ago afternoon, a horrible crime has been committed.
ฮะ อุ้ยมีคนนี่ไง
A dead body found of
มี คนเจอ เจอคดีฆาตกรรม
Drake Peppermint after car crash. People that saw that thought it was an accident. Drake Peppermint was struck by a car into empty shop.
อ๋อ ตอนที่ตำรวจไป ถึงคนก็ตายไป แล้ว อ๋อ คนที่ถูกยิงมีเอ้ย
When police arrived, he was already dead.
คน ที่ถูกฆ่ามีแผลเยอะมาก อืม แต่ว่าแผลมัน เป็นมีแผลโดนแทงด้วย
He had many wounds,
เขาก็ เลยคิดว่าเป็นคดีฆาตกรรม
not only bruises after crash, but also many
แล้ว ก่อนโดนฆ่าก็จะมีโทรศัพท์โทรมาบอกว่ามาสนุกกันเถอะ
stab wounds.
แล้วค่อยมีเมสเสจ ตามมาว่า
There was also a message on the wall that
ความสนุกเพิ่งเริ่มต้น <gasps> เออ
says he wasn't fun.
เสียงมันจะยานไปไหนวะเนี่ย
This is now confirmed
<laughs> แล้วคนที่รอดชีวิต
that it was
พอรอดมาได้มันก็จะมีโน้ตแปะอยู่ที่ประตูว่าเป็นเกมที่ดี
deliberate murder. The wife
กูด game
of killed husband reported the
อืม
calling phone and messages.
อื ม คนที่บาดเจ็บหนักก็ยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
The phone call happened first.
แล้วก็มีคนตายเพราะว่าเสียเลือดมาก
She says that the
อ้อ อ๋อระวังให้ดีถ้าเกิด ว่าจะรับสายใคร
man on the phone talking to Drake was
<laughs>
Literally saying, let's
อ่าจบข่าว อืม
Okay, enough of this. I don't want to see some kind of idiot in a mask who can't even say a single sentence without stuttering.
It's late. I'm going to take a shower.
Okay, go.
อ๋อฮะ โอเค อ่ะ อันนี้เรายกลุกขึ้นยืนได้ละอ้าวใครมา
What the fuck? Who is walking around the house at this hour?
ใคร เอ อ ใครมาบ้านเราตอนเวลาดึกดื่นอย่างนี้ อันไหนประตู นี่ปะ ไหน อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางนี้เหรอ มีทางไหนอะ นี่ปะ ไม่ใช่ เอ้า เออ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  อ๋อ อ่ะ อันนี้ห้องนอนเรา เราต้อง <laughs> เราต้องหาทาง หาทางลงไปด้านล่างสิ นี่ไหม เอ๊ะ อะไรอะ Don't shit anymore ห้ามขี้เหรอ คืออะไรวะ ห้ามขี้ ประตูนี้ไม่ได้ เฮ้ย อะไรอะ อ๋อ เปิดปิดไฟ อันนี้ประตู อ่ะ อันนี้ก็เปิดไม่ได้ ว่าแต่ประตูบ้านเรา <laughs> ประตูบ้านเราอยู่ตรงไหน ต้องออกไปเปิดประตูก่อน อันนี้ห้องครัว ถือว่ามาสำรวจเลยแล้วกัน <laughs> อันนี้ห้องนอนเรา จริงประตูบ้านมันควรจะอยู่ทางฝั่งนี้นะ เฮ้ย อันนี้หน้าต่าง เอ้ย ปิดไฟไม่ปิด อ่า เอ้ย เล่นกีตาร์ได้เว้ย <laughs> ว่าฉันจะเปิดประตูบ้านอ่ะ อันนี้มันต้องเป็นประตูบ้านแหละ แล้วทำไมมันเปิดไม่ได้ เนี่ย อืม อย่างเงี้ย อ่ะ เอ้ย อันนี้มันเก็บขึ้นมาได้ด้วย อะไรเนี่ย ห้ามขี้อีก เออ อ่ะ ไม่ขี้ ไม่ขี้ เฮ้ย เฮ้ย มีเสียง เสียงวิทยุมาจากไหนอะ นี่ป่ะ อ๋อ นี่ไง อะไรอะ
We're interrupting the following audition to inform you about danger.
อ๋อ มีอันตราย เกิดขึ้น
A toilet killer was captured and arrested in the city.
Toilet Killer ถูกจับ
Many resident owners reported calls from unknown caller that were possibly from murderer.
Toilet Killer
If your phone is ringing, you better don't answer.
ถ้าโทรศัพท์ดัง ห้าม ตอบ
Now we return to plant audition.
อ้าว โอ้ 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 ไฟดับ
Nathan, turn on the light.
เออ เออ
Give me a moment.
แฟนเราบอกให้เราไปเปิดไฟ เราชื่อดาทานนะคะ อุ้ยภาพแหมก็คือน่ากลัวแท้ นี่ปะ ไหนเปิดดิ เอ้า มันไม่ติดอะ เอ่อ อันนี้เปิดไม่ได้ ไหนมี เดี๋ยวลองไปห้องอื่นเผื่อมันเปิดได้ อันนี้ห้องครัว โอ้ มืดจัง นี่ปลาสวิต อ่ะ อันนี้ก็เปิดไม่ได้ อืม เราต้องไปห้องไหนบ้างละเนี่ย มันอาจจะมีสักห้องหนึ่งที่เปิดได้นะ ไหนลองอันนี้สิ อันนี้ก็เปิดไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ที่เรา ที่เราเดินสำรวจอะ เรายังเปิดปิดไฟได้อยู่เลย จำได้ว่ามันมีตรงกีตาร์อีกอันนึง เออเนี่ย เดี๋ยวลองดิ อันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบอะไรมืดๆเลย เออ เฮ้ย อะไรหน้าต่าง อย่าส่องใกล้สิ เฮ้ย ขยับมาอีก ขยับไปอีก อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้ เออ หรือว่ามันต้องมี อุ๊ย ที่ไหนเนี่ย ตอนแรกประตูนี้มันยังเปิดไม่ได้เลย หรือว่าเป็นห้องไฟป่ะ เออ น่าจะเป็นห้องไฟละมั้ง ตอนแรกเรายังเข้ามาที่นี่ไม่ได้ ไหนอะ เออ ดูไม่ มันน่าจะมีแบบ มีที่มีฟิว มีที่แบบซับ เฮ้ย ตกใจ I never lie ฉันไม่เคยโกหก จ้า อะไรเนี่ย ถังอะไรสักอย่าง อุ้ย ตกใจหมดเลย คือไอ้เหี้ยทั้ง game แม่งก็มีเสียงแล้วมันมาตึ้งเดียวที่ตกใจเลย หุ้ย อะไรอ่ะ ใครมาทำพิธีอะไรอยู่นี่ เฮ้ย แล้วเหมือนมีอะไรวนๆอยู่ ใช่ไหม เห็นมันเกี่ยวกับฉันหรือเปล่า ฉันไม่ได้เห็นคนเดียวใช่ไหม เหมือนมันมีอะไรวนๆลอยๆ เฮ้ย เลือด อ้า นี่ไง เดี๋ยวเราต้องเปิดสวิตช์ตรงนี้ I need a handle ต้องการแบบอุปกรณ์ช่วย มันน่าจะอยู่ในนี้แหละ อุ้ย เก็บเทียนหน่อยจี้ เดี๋ยวมันบาดแข้งบาดขานะ เปิดได้เปล่า เปิดไม่ได้เหรอ อ่านี่ไง ไม่มีอะไร โห มันต้องแบบขยับไปใกล้นิดนึงอันนี้ถึงจะเปิดได้ ฉันจะเปิดไกลๆจากร้อยเมตรก็ไม่ได้นะ ดูไม่มีของนะ ไม่มีของ โอ้ย อย่าใกล้ไร อย่าใกล้ไร อย่ามา อย่ามา อันนี้ล่ะมีของไหม ไม่มี อันนี้อันสุดท้ายน่าจะมีนะ อ่ะ อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอ่ะเนี่ย อืม อืม อ๋อเนี่ย อ้าว เอา need a lighter เอ่อ ต้องมีที่จุดไฟ ต้องมีไฟแช็ก ไฟแช็กอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ตรงชั้นนี้ปะ หรือว่าเราต้อง หรือว่ามันอยู่ในบ้านเราวะ โอ้ย แล้วก็มืดๆ มองไปเห็นไว้ เย่เย่ มีเป้า ไม่มี เปิดได้ไหม ไม่ได้ อ๋อ แล้วอุปกรณ์ต้องเอามาจากไหนเนี่ย ไหน อยู่ไหน อะไรเตอร์อยู่ไหน ในชั้นแถวนี้มีไหม lighter อยู่ไหน หูยไฟฉายมันสว่างกว่านี้ได้ไหมวะเนี่ยจะมืดไปไหนทำไมต้องมืดขนาดนี้ด้วยเว้ย ต้องอยู่ตรงชั้นพวกนี้นี่แหละ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เจอแล้ว เจอแล้ว เออ นี่ไง มา ถอยออกมาได้สิ โอเค เฮ้ย ใคร เมื่อกี้เขาเพิ่งบอกใช่ไหมว่าห้ามรับสาย แต่ว่าเรา เออ เราไหน เราลองรับสักหน่อย <laughs> กดปุ่มไหนวะเนี่ย
Hello?
อ้าว รับไปละ อ๋อ มาสนุกกันเถอะ
Holy shit.
เฮ้ย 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 เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว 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 แล้ว แล้ว แล้วมัน เอ้า เดี๋ยว แล้วไฟมันเปิดได้ไหมแก ถ้าไฟเปิดไม่เห็นอย่างเงี้ย มันจะ เปิดต่อดิ เปิดต่อไม่ได้เหรอ เออ อะ ไปหาซาร่าไป เฮ้ย ที่เขาบอกว่า ที่มันมีฆาตกรมาแล้ว แล้วไอ้เสียง แล้วไอ้เสียงตรงนั้นอะ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าได้ยิน ถ้าได้ ถ้าเกิดว่ามีคนโทรเข้ามาก็ห้ามรับสาย เฮ้ย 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 ซาร่าอยู่ตรงห้องน้ำใช่ไหมอะ ห้องน้ำมันอยู่ข้างหลังเรานี่ ข้างหลังทางนี้ <gasps> ซาร่า เอ้า เปิดไม่ได้เหรอ อันนี้มันห้องน้ำไม่ใช่เหรอ หรือว่าอยู่ห้องอื่นวะ เฮ้ย ไฟติดแล้ว เปิดไฟได้แล้ว ซาร่า ซาร่าอยู่ห้องนี้เปล่า ซาร่า ซาร่า เฮ้ย กระจกมันมี หรือมันมีตั้งแต่แรกวะ I'm just saying ฉันแค่พูด มัน เฮ้ย เฮ้ย เอ้า วันนี้เปิดได้ เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ อี มีสัตว์ประหลาด แล้วเอาเราเอารูปแบบนี้มาติดไว้ทำไมอะ มีสัตว์ประหลาดอยู่ใน อยู่ในโถส้วม แล้วฉันจะกล้า ฉันจะกล้าเข้าห้องน้ำ อีกไหมอ๋อ
The door is locked. I have to find something to break it down.
อันนี้ประตูล็อกเราต้องหาอะไรมาทำลายมัน เอาที่เขี่ยบุหรี่ขว้างได้ไหม เอาต้นไม้ เอาต้นไม้ทุบแม่งเลยไหม ไม่ได้ เอาลำโพงทุบไปหมดเลย กู กูจะทุบอย่างเดียวแล้วตอนนี้ เฮ้ย มันหยิบอะไรได้ อ๋อ มันเปิดได้ แล้วมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ ก็ไม่มีนะ ฝั่งนี้ล่ะ อันนี้ก็เปิดได้ ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน อ่ะ ตู้เปิดได้ ว่าแต่ซาร่าอยู่ไหนเนี่ย ซาร่า อืม ในครัวเราดูยัง อาจจะมีอุปกรณ์อะไรที่ ที่เราเอาไว้พังบ้านได้ เอ้ย ไม่ใช่พังประตูบ้านได้ ลอง ลองหยิบให้หมด ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม ไม่มี โอเค ดูสิ ไม่มี เฮ้ย อันนี้อะไรอะ เชี่ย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  แล้วอยู่ๆมันเด้งขึ้นมาทำไม ตกใจหมดเลย อ๋อ หรือว่าเพราะว่ากู กูกดเองจ้า มันก็เลยเด้ง เฮ้ย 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 มีซิงค์มีอะไรไหม ว่าแต่ซาร่าอยู่ไหนเนี่ย เรา เราต้องไปหาซาร่านะ แต่เราก็ต้องหาของที่จะเอามาเปิดประตูด้วยอ่ะ อืม เฮ้ย อะไรเนี่ย เขาว่ามีอะไรบางอย่างหายไป อะไรหายไปวะ อ๋อ มันมี มันมีพวกลิ้นชักอยู่นี่ด้วยนี่วะ เดี๋ยวเราลองดูเผื่อจะมีอะไร มีจาน จาน อ๋อ อันนี้ก็จาน จาน อ่า อ่ะ อันนี้ไม่มี อันที่สาม ไม่มี อันสุดท้ายล่ะ ไม่มี เฮ้ย อะไรอะ มันท่อน้ำไม่ใช่เหรอ มีอะไรเปิดได้อีกไหมเนี่ย หรือมันปีนเก้าอี้ไปได้วะ ไม่ได้หรอกมั้ง <laughs> เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย นี่ไง ไอ้หนังสือที่มันหาย เออ นี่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  เนี่ยที่มันบอกว่ามีของหายไป แล้วเราก็ใส่หนังสือ อ๋อ มันมีประตูลับอยู่นี่นี่เอง โอ้โห ที่บ้านมีประตู
I need to find the key.
ลับด้วย อ่ะต้องหากุญแจอีก อะไร
I need to find the key.
ทำไม มึงสร้างบ้านอะไรของมึงวะเนี่ยเหี้ยทำไมมึงต้องความลับอะไรขนาดนี้ มึงเป็นสายลับเหรอฮะฮะฮะเออ นี่ลิ้นชักพวกนี้ยังยังไม่ได้เปิดดูเลยนี่หว่า นี่นี่นี่มันเปิดได้อยู่ มีไหม อันนี้อะไรอะโคมไฟ อ่ะ เปิดดูให้หมดเลย นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว ไหนดูสิอันอื่นมีอีกไหม ว่าแต่ซาร่าไปไหนเนี่ย ไม่ตุยเย่ไปแล้วหรอ แล้วคือกูมาเปิดอะไรชั้นหนังสืออยู่เนี่ย ทำไมกูไม่ไปช่วยซาร่าฮะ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  อ่ะ เปิด อุ้ย ห้องอะไรอีกล่ะเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ ไฟแช็กป่ะ โอ้โห แล้วมา นี่ไง อ่ะ เราได้อุปกรณ์ครบละ ว่าแต่ไอ้ไฟแช็กแล้วเราต้องเอาไปจุด จุดอะไรไหม จุดไอ้วงกลมข้างล่างไหม ไม่อะ ขอ ขอหนีก่อนแล้วกัน อุ้ย เฮ้ย อะไร อ๋อ ไอ้ห้องนี้มันคือห้องน้ำ <gasps> เฮ้ย เฮ้ย
Oh, Nathan, you're a very naughty kid.
<gasps> ส้วมพูดได้ ส้วมพูดได้ เดี๋ยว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 ใจเย็นคุณส้วม ส้วมจ๋า อ้าว อะไรอ่ะ คือ เหี้ยกูตายเหรอ กูโดนส้วมฟาดหน้านะ อะไร อะไร เอาจริงดิ เฮ้ย เหี้ยกูจบแบบงงๆสรุปคือมันเป็น ห้องน้ำซาตานเหรอวะ หรือว่าจริงๆแล้วเรา หรือว่าจริงๆแล้วเราเราควรจะไปจุดไฟ จุดไฟพิธีกรรมอันนั้นก่อนวะแล้วค่อยมาเปิดประตู เออมันอาจจะจบอีกแบบนึงก็ได้นะ อ่ะ เราไม่รับ เฮ้ย มันปีนขึ้นมาได้ด้วยเว้ย ว่าแต่เราจะปีนขึ้นมาทำไมวะ เดี๋ยวเราลองไปจุดเทียน จุดเทียนพรรษาก่อน แล้วค่อยงัดเข้าไป ดูซิว่าจะมีอะไรต่างไหม มา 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 เออ นี่ มา ไหนลองดูซิว่าจะจบแบบไหน เชง อุ้ย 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 อะไร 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 เมื่อกี้ เมื่อกี้ อ๋อ หรือว่าเมื่อกี้เรา หรือว่าเมื่อกี้เราเคลื่อนย้ายปีศาจมาอยู่ที่นี่แทนหรือเปล่า โอ้ ไม่กล้ามองเลย เดี๋ยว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 อ๋อ เราอัญเชิญปีศาจมาที่นี่แทนเหรอ รอบนี้เราเปิดประตูเข้าไปเราก็อาจจะไม่ตุยแล้วก็ได้ มา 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 เฮ้ย อาจจะไม่จบแบบเดิมแล้ว ไม่ ฉัน ฉันอัญเชิญปีศาจได้แล้วไง
Oh, Nathan, is it nice not to answer the phone?
โอ้ยฉันไม่รับโทรศัพท์แล้ว ทำไมอ่ะ เอ้า ก็ตายเหมือนเดิมเหรอ
Nathan, wake up, you shit your pants.
เฮ้ย อุ๊ย
Yeah, yeah, give me a moment.
อุ๊ย ฉันขี้ใส่กางเกงเหรอ เอ๊ะ
What? Ah, why it's happening to me again?
ทำไม
I must go and wash myself.
โอ้ย อีหนู โตแล้วอย่าอึใส่กางเกงสิ เฮ้ย อันนี้ก็คือเป็น อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นอีกแบบใหม่ อ่ะ เอาขนมปังหน่อย เราต้องไปห้องน้ำใช่ไหม ขอแอบไปดูได้ไหมว่าไอ้ห้องนั้น อ๋อ ห้องนั้นก็เปิดไม่ได้ละ เราต้องไปห้องน้ำจริงๆใช่ไหมเนี่ย <gasps> เฮ้ย ซาร่า แงอย่านั่งหลับจีบ เออ คุยเป็นเพื่อนเราก่อน ห้องนี้ ห้องนี้มีอะไรไม่ได้ เออ เราต้องไปห้องน้ำจริงๆ ซาร่าไปห้องน้ำเป็นเพื่อนเขาหน่อยเขากลัว โอ้โหโอเค เข้าไปแล้วนะ เข้าไปล้างก้นแล้วนะ เออ อุ้ย เกิดอะไรขึ้น อุ้ย ใครหัวเราะ โถส้วม เอ้า จบอีกแล้ว งงจุย แล้วมันต่างกับแบบจบอันแรกไงวะ สรุป หรือว่าอันนี้ ก็รอเราอึแล้วเราก็ล้างได้ปกติไม่มีอะไร เฮีย กูเล่นไปชั่วโมงหนึ่งได้ ได้เลย ได้ ได้เลยกับ game นี้วะ เอาเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ย คือถ้าหัวเราะหรือถ้ากลัวให้กดห้าดาว โอ้ อ่ะ อ่ะ โอเค อันนี้ปิดคลิปจริงๆละ เฮียกูทำอะไรวะ โอเค เจอกันใหม่ game หน้าจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามนะ